ครับสวัสดีเพื่อนพี่น้องสวัสดีสุขสุขคนเด้อยินดีตอนนี้ขอสุส่องบ่าวไก่นะพี่น้องมือนี้เป็นมือพิเศษพิเศษลายอะไรเนาะชิคกินมาแกะของกล่องของขวัญพี่น้องเพราะว่าอันนี้มาจากเมืองนอกเนาะวันนี้เขาจะมีมีซองกล่องเนาะพี่น้องอันนี้มาจากเมืองไทย แกป้อมกันเลยเนาะเราบอกพอี่น้องไงคนฝังมานะายังไงบัานแกงเลยเนาะบัานนี้ น้อกันว่ายก่อนอื่นการขอบคุณหลายๆเด้อพี่เดอ้อขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงขอให้พี่มีความสุขขอให้พี่อย่ากิดมากตรงใช้ชีวิต ปัจจุบันให้มีความสุขนะครัคบอเอาเปิดกองใหญ่ก่อน้ังลุนกันลุนกันเอ่อคนเจ้าของกัน ฟาสดหุนี่รุนไปแต่เงเลพี่น้องเป็นฝางมาแต่วันที่หนน้อวันที่หนมีนาวันที่อะไรเลยมนี้วันที่สามั้งาหามไงที่สาหายนาะโอ้ยน้อง เชือกกันหนาวขอบคุณมากนะครับได้แล้วเชือกกันหนาวเจมสมันกรบบริน้ำมั้งงนะกันหนาวนี่ส,สูสีสวยขอบคุณมากครับ กอบสุดขอบมาแเลยเขาโฮมดีใจสุดเลยเขามีหมวกนำ้ำ โอ้โหก็เจ๋โอ้งามว่ะโอ้งามขึ้นงามางงี้ยขอบคุณมากนะครับโอ,โอ้เสือก็มันกลมง,งามเนาะโอ้นี่ถุงเท้าโอ้ไม่ต้องซื้อแล้วถุงเท้าก็จะไปซื้ออยู่มีทั้งสีขาวมีทั้งสีแดงครับรองเท้าหมวกนะขอบคุณมากนะครับ อันนี้ขีบันแดดครับอันนี้น,น,น,นี่วิตามินอืมโอ้งามเลยนี่คือกลมงามเงาะเขื่อนเงาะอันนี้เป็นขีบันแดดครับอันนี้ที่แคปฟันสำหรับเอจับฟันเขาขอบคุณมากครับผม ขอบคนที่หว่วงใยขอบคนจริงๆเขา mm hmm. อันนี้สมรีเช็ดหน้า mm hmm. น้่เก๋ก่อนยังไม่ก่ดเลยเนี่ยนี mm ่กางเกงสองตัวสามตัว hmm. mm hmm. mm hmm. โหอีก็เกี้ยงเนาะผึ่งไงโอ้งามงาวสองตัวนี้อมันี่คี่งามมากเลยวะงามงใส่กระสุนด้ยพอดีสวยนี่ใส่สบายงามสากณ ขอบคุณมากนะครับอันนี้อะไรเสือ้อหล่อเลยทำสีนงนะบากทำสีนงแล้วโอ้งามเลยเมันหมดมงามันี้ตอนนี้อะไรครับ เคยได้แบบนี้มาก,ก่อนนะเคยใส่เสีาแบบนี้มาก,ก่อนกิลีวคอ,อือคือใส่ไว้ <c ười> ตั้งสองอยา ตอมุลีวิตามินซีฮะวิตามินซีลด,ดสมรด,ด,ด,งงด,ดรังุ่นรดต่ออันนี้ห้ามเปิดครับอันนี้เป็นของขอวัญพิเศษให้เปิดหนึ่งไม้สาเนาะของของวัญวันเกิดอันนี้เป็นของของวัญวันเกิดอันนี้อนนขอบคุณมากนะครับ วูลูลลมีพ่พิองัณวันเกิด<อ>เก็บไวก่อนสคันนี่ตรงนี้เนาะอืสอคันนี่หนึเมษาใกล้ยะ่แล้วมีปก,ก่มือเองว้าว้องเท่าสวยัน,งา,น,นงามเนาะงามอพืชมนงามนะ แล้วก็ยังย <function als. S 1> ังยังมียังมีเก็บไว้ก่อนครับอันนี้เราเก็บไว้ก่อนครับช่องอย่างเหมาะนะเก็บไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเปิดกล่องนี้ต่อครับพี่น้องรุ่นไลรี เอามบอกเอาบอก,อาาบอกคนผาปากมากเราอ่ะซอร์กนสเซอร์ไพรส์าากมากบอกซอร์รส์เซอร์พรส์ไม่บอก phòng nhau khi Nói chẳng thay này ừ, Bắt <laughs> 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 ATM nó เือมเหอเ็ดว้าวเห็ดมึงโมงขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณนีครับอันนี้ชอบเลย ตดซ้ายออกเลไก่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับไก่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับไก่อขอไว้ชัยไวยพรให้พี่เนาะสุขภาพแข็งแรงจงมีแต่ความสุขความเจริญจงมีแต่สุขภาพ ก็ให้มีจิตที่ดีเนาะก็ทำอะไรขอให้พี่ก้าวหน้าก้าวไกลเนาะไปถึงไปให้ถึงจุดหมายอย่างที่พี่ตั้งใจไว้ขอให้สมมุ่งมปมารถนานะัรันนี้ยงเงี้ยงดูนะของคุณมากนะครับไม่รู้จะพูดยังไงอ่ไม่เคยได้เลย ของแพงๆมันนี่งไก่ไม่กล้าซื้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเออลืมบอกครับเออพี่ขอเป็นคนไทยครับผมขออนุญาตพูดไทยนะครับผมถึงผมจะพูดไม่ชัดก็อดขอโทษขออภยัยหลายๆเยอะเออ พี่เขาเป็นคนไทยผมก็เลยขอว่าไทยน้ำเนาะแล้วก็ว่าอีสานไปน้ำเนาะว่าลาวไปน้ำสามสามสำเนียงไปเลยโอ้ยเราจะพูดยังไงครับมีใจจริงๆครับมีเสื้อผ้าก็มีตัวๆๆสวยๆแบบคือแบบแต่ก็ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนจริงๆของ ของขวัญวันเกิดเนี่ยไม่รู้จะเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวก็อรอลุนด้วยกันพี่อรอลุนด้วยกันเนาะทุกคนท่านเนี่ยมันเป็นกล่องเล็กๆเนาะเพชรป่าวไม่รู้น่าจะเป็นเพชรครับเพราะว่าอยู่เมืองนอกเขาเขาเขาชอบไอ้เนี่ย <laughs> เขาชอบใช้เพชรดูในหนังนะแต่ก็ไม่เคยไปเมืองนอกหรอก อย่ามันจะเคื่อนมอสสมรีชัดมาก้็มอในก็ขัด้ะโอ๋โอเสือสูตรนี่ขัดเลยนี่ก็ขัดเสือสูตรน่าเขาได้สิเซาซิาซาซวนี่ันาเซาซิาซ้วนี่โอ้ยใส่สูตรก็คือแหละ นานน,น,นออานายังเนานยังคือนอยู่ยีกีัสันเอาแบบสั้นผมไม่ชอบแบบยาวความูบแบบยาวผมไม่ชอบมันใส่รองเท้ามันมันไม่เห็นคอท,ทำอยังไงก็คูนขี้กำขี้ขออาวบ้า ขอบคุณมากนะครับยืดิพี่แห้งสุข,ขุสุขคนเด้อทีิหนี้เขอจะลงพี่สำนีเนาะพี่น้องสุขุสุขคนนั่ละสุขภาพแข็งแรงไก่กับบุเคยได้แบบนี้มาก่อนไก่ขอขอบคุณหลายๆเนาะขอคุณพระคุณเจ้าเนาะขุ้มข้องเอนขอให้โควิดหายไๆเนาะคนทีได้มายามคนที่ได้มาเที่ยวเนาะมาเยี่ยมมายามเมืองนาะบ้าน ก่นส่องไก่เป็นยังไงอ,อืมอืนนี่แลหละเฮือนกันอัละพี่น้องสุขัาพแข็งแรงขขุดยสุขควเดอ้อดีใจหลายสุดดีใจสุดพี่น้องเอ้ยโมเคยได้แบบนี้มาก,ก่อน